โอ้ เฮ้ยน้อง
ครับพี่
ไอของข้างหลังเนี่ยมีอีกเยอะไหม
โหมีอีกเยอะเลยครับพี่ แล้วคุณลูกค้าต้องการเยอะแค่ไหนล่ะครับ
พอดีอ่ะพี่อยากได้สักยี่สิบลังอ่ะเงินพี่มันเหลือน้อง
โอ้โห
ขี้โม้
ยี่สิบลังสบายมากเลยครับคุณลูกค้า
หืม
สวัสดีครับ
เออน้อง พอดีพี่อยากได้สักห้าสิบลัง แบบว่าพอดีบ้านพี่ช่วงเนี้ย
โห
ขายดี ขายดีแล้วก็นะ ป้าก็ให้มาลงทุนสักยี่สิบล้านอ่ะไม่รู้ว่าดูโฮมอ่ะจะมีพอหรือเปล่า
โหแค่ยี่สิบล้านทำเป็นคุย อะไรนะที่รัก โหร้อยลังเลยเหรอ โอ้โหได้ได้ได้เดี๋ยวพี่จัดการให้ไม่เป็นไร เฮ้ยน้อง
ครับพี่
พอดีแฟนพี่อ่ะให้สั่งมาสักร้อยลัง
โอ้โหครับ
เขาบอกให้ใช้ตังค์ให้หมด
ครับ
อืม โอ้โห ได้เลยจ้ะที่รัก น้อง
ครับพี่
พี่เอาสักสองร้อยลัง
โอ้โห
พอดีเมียคนที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดยี่สิบแปด เขาบอกว่า ให้เอามาเลยสองร้อย แบบว่า
สองร้อยเลยเหรอครับ
บ้านพี่มันรวยเนาะ
พี่ซื้อไปอะไรเยอะแยะครับเนี่ย
โอ้โหน้อง ถมที่
ผมพี่
บอกเลยพี่จะไปถมที่
ไปถมที่ดินงั้นเหรอ
ใช่ครับ สองร้อยลังสบายมากครับลูกค้า
เฮ้ยน้อง พี่มาก่อนพี่ต้องมีสิทธิ์เลือกก่อนสิน้อง
เฮียทั้งสองไม่ต้องแย่งกันนะครับผมดูโฮมเรามีสต็อกเพียงพอแน่นอนครับ
น้องดูสภาพมันสิ มันขับรถอะไรมา มันขนของกลับไปไม่หมดหรอก นี่ พี่ดีกว่า ซื้อทั้งดูโฮมยังได้เลย นี่เห็นร้านข้างๆดูโฮมไหม
ครับพี่
เครื่องบินมาจอดรอสามสิบแปดลำ ของพี่เอง
ครับ คุณลูกค้านี่รวยจังเลยนะครับ
โอ้โหธรรมดาธรรมดา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับพี่
พอดีแฟนพี่เนี่ยให้คนไปถมทะเลไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะ พี่เอาสินค้าที่ดูโฮมเนี่ยไปไว้ในที่ดินของพี่ทีเนี้ยพี่อยากรู้ว่าคลังสินค้าของเราเนี่ยอยู่ไหน
คลังสินค้าเราอยู่ด้านหลังครับคุณลูกค้า
ดีเลยพี่จะยกทั้งดูโฮมและสินค้าของพี่ไปไว้ที่ที่ดินของพี่เลย
โหลูกค้าแต่ละคนไม่ต้องห่วงนะครับถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกแชทมาสั่งกับเราได้นะครับผมจะส่งให้ถึงที่ทะเลแล้วก็สนามบินของลูกค้าเลยครับ ดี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  ว่าแต่คุณลูกค้าเอาอะไรบ้างนะครับ
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้
ครับผม
อันนี้อันนี้อันนี้
นี่หนึ่ง ครับผมสอง
อันนู้นอันนู้น
โอเคครับ
อันนู้นเลยที่สำคัญเอาของหมอนี่เอามาให้หมด
โอเคครับพี่
พาเฮียไปหาคนดูแลที่นี่เดี๋ยวนี้
เชิญครับพี่เชิญครับ
คนมันรวยอะครับน้อง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ เยี่ยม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 